ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะถ้าจะรักขอให้พักหัวใจไว้ที่นักกีฬานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยหุ่นดีมีวินัยไร้ไสยศาสตร์ไม่พึ่งจมูกคนอื่นหายใจวันนี้นะคะมี Shot เด็ดของนักกีฬาสาวที่เป็นเทพแห่งการปั่นจักรยานและขับเครื่องบินได้ด้วยค่ะโอ้โหบอกเลยว่าคนนี้จัดไปทั้งบนพื้นแล้วก็บนฟ้า ส่วนความรักของเธอนั้นฟังแล้วยิ่งได้ใจค่ะเพื่อนๆเธอคือใครวันนี้จัดไปค่ะอแมนดา คาร์ ตำนานจักรยานไทย Shot เด็ดเนี่ยมีทั้งสองเหรียญทองซีเกมเหรียญทองเอเชียนเกมปี สองพันสิบสี่ ที่เกาหลีและไปแข่งโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ในฐานะท็อป สิบ นักปั่นที่เทพที่สุดในโลกค่ะอแมนดาชอบเบอร์ สามสิบเก้า ดูสิคะดูที่จักรยานชีเลือกเบอร์นี้เพราะตอนที่คุณแม่คลอดเธอออกมาตอนนั้นคุณแม่อายุ สามสิบเก้า จ้า วันนี้ชีเลิกแข่งและกลับไปใช้ชีวิตที่ฟลอริดาอเมริกากับครอบครัวค่ะความเก่งและความหลากหลายของเธอเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะในวัยใกล้ สามสิบสาม เธอเป็นโค้ชให้นักปั่นเด็กเป็นโค้ชให้ทีมฟุตบอลหญิงโรงเรียนม.ปลายเป็นนักบินเธอสอบได้ใบอนุญาตทั้งประเภทส่วนบุคคลและนักบินเครื่องยนต์เดี่ยวเชิงพาณิชย์ส่วนหัวใจเนี่ยโอ้โหแสนเปิดกว้างค่ะชีวิตคู่ของเธอเป็นสาวที่มีลูกติดสองคนซึ่งเป็นนักธุรกิจเจ้าของสตูดิโอที่สร้างโอกาสให้เด็กๆได้แสดงความสามารถด้านศิลปะแล้วก็ดนตรีน้องๆคะหากอยากเป็นนักกีฬาที่เก่งต้องอยู่ไกลๆมือถือ เพราะเงือกสาวไทยได้ดีเพราะตอนที่รอที่บ้านมารับเนี่ยว่างแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีอะไรทำไปว่ายน้ำดีกว่า จากเด็กเก้าขวบในวันนั้นจนถึงวันนี้เจนจีราศรีสะอาดติดทีมชาติตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีลงแข่งซีเกมส์หลายสมัยซึ่งเธอเป็นสายสปีดค่ะเป็นเจ้าของสถิติเงือกที่เร็วที่สุดในไทยระยะ ห้าสิบ เมตรในท่าฟรีสไตล์กบและผีเสื้อและจัดไปถึงสี่เหรียญเงินและสองทองแดงแต่บันไดขั้นสุดท้ายขั้นบนสุดเหรียญทองยังรอเธออยู่และหลังจากได้ร่วมลงการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น หนึ่งปีถัดมาซีเกมส์ที่เวียดนาม เจนจิราจัดไป คว้าสองเหรียญทองจากฟรีสไตล์ ห้าสิบ เมตร และผีเสื้อ ห้าสิบ เมตร ยังขาดเหรียญทองท่ากบ และซีเกมล่าสุดปีนี้ เจนจิราจัดไปสำเร็จค่ะ ยังสามารถป้องกันแชมป์ผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรได้อีกด้วย นี่ไง ความพยายามอยู่ที่ไหน สิ่งดีๆ รออยู่ที่นั่น เพราะเหนือกว่าเหรียญทองคือการชนะใจตัวเอง ไม่ยอมแพ้ค่ะ พฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ รายการแชมป์จัดไป ห้าทุ่มสี่สิบห้า ช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และพรุ่งนี้ไปเจอกันต่อที่ YouTube แชมป์จัดไป